คงจะรู้นะวันข้างหน้าจะเป็นยังไงว่าเจออะไรแล้วส่วนตะโคก็ไปเจอนางโมลานแล้วก็โดนฆ่าตายใช่ไหมใช่ไหมผู้หญิงไงเพราะผู้หญิงไงเห็นผู้หญิงยิงเรือที่เนื้อเหลืองอย่าหยุดเลื้องเกี้ยวผ่านนั่นหลานฝันคงจะมีญาณนะก็รู้แล้วว่าอนาคตของคนนี้เป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฤาษีสมัยก่อนเก่งจะตาย อืมเล่าให้ฟังก็ก็พระพันนี้ก็เป่าปีเป่าจนพระพราหมณ์หลับหมดเลยอ่ะพอพราหมณ์หลับหมดแต่ว่ามีอยู่หนึ่งคนไม่หลับคือนางยักษ์ นางผีเสื้อพสนุนนะโผล่ขึ้นมาหุ้ยใครเนี่ยเห็นพระอภัยมณีนะแบบถูกใจมากเลยอ่ะหล่อแบบ ใช่เลย ตรงใจฉันเลย ไม่มีมากไปไม่มีน้อยไป ถูกใจทุกอย่างประมาณนี้เลย <laughs> แล้วตอนนั้นมีเพลงนี้นางนางยักษ์ก็นางผีเสื้อสมุทรก็นาง นางผีอ่ะ <laughs> น้องผีอ่ะก็คงจะร้องเพลงเนี่ยใช่ เลย ตรงใจทุกอย่าง ประมาณนี้เลย ใช่เลย ต้องรอขนาดนี้ <laughs> ทุกอย่างทุกอย่างกำลังดี พระอภัยมณีคนนี้ใช่เลย <laughs> ก็พาไปหอบอุ้มไปเลยนะเข้าไปในอะไรนะ เข้าไปในเขาเรียกในอะไรนะ ในเวิร์กของเขาอะ <laughs> เข้าไปก็ ปลอมตัวเป็นผู้หญิง พระอภัยมณีรู้มองเห็นมองเห็นว่านี่คือยักษ์ไง อืมแต่ถึงจะเป็นผู้หญิงสวยขนาดไหนก็รู้ไงมองรู้ว่าเป็นยักษ์ไม่เอาไม่ยอม ไม่ยอมเสียตัวเป็นเมียผัวให้ยักษ์ตอนหลัง ไปไหนก็ไม่ได้ใช่ไหมขังไว้ในในถ้ำก็ยอม ก็ยอมอ่ะจำใจยอมอ่ะเนาะมีลูกหนึ่งคนอ่ะเป็นอะไร สุสาครใช่ไหมคะนั่นนะอืม อืม <laughs> เนาะจำใจ <laughs> แต่มีลูกเนาะ <laughs> เล่าสู่กันฟัง <laughs> ห้าสิบห้านาทีแล้วนะเดี๋ยวก็คุยกันอีกห้านาทีนะอันนี้เล่าถึงบทกลนะคุยถึงพระอภัยมณีก็ไปเลยนะกรพาไปแล้วกรของพระอภัยมณีก็เพราะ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 เนาะแต่ละแต่ละตอนแต่ละอะไรเนาะวันหลังจะจับขึ้นมาให้ฟัง อืม เพราะเป็นคนที่ชอบชอบชอบอ่านเรื่องนี้เหมือนกันเพราะอะไรเพราะมาจากแม่ แม่มีหนังสือเล่มหนาๆเลยนะแม่ก็ไม่ได้คือแม่สมัยก่อนแม่เรียนแม่แบบแม่ชอบอ่านหนังสือไงเพราะแม่ แม่แม่เป็นผู้หญิงไงแม่ คืออย่างนี้แม่นะพูดเป็นกลหมดเลยอ่ะเป็นเรื่องๆแม่พูดได้หมดเลยอ่ะแต่ว่าเมื่อก่อนจำได้แต่ตอนนี้ลืมแม่ก็จะพูด เรื่องอะไร หมวกคุณหลวงไข่เป็นหมีดีใจหายแม่เล่าเป็นเรื่องอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยคุณคุณหลวงอ่ะมีคุณหลวงคนหนึ่งอ่ะ เขาไปงานไปกินงานอันนี้พระแป๊บนี้จบไปก่อนนะ ละไว้ก่อนนะเดี๋ยวเล่าเรื่องคุณหลวงให้ฟังให้จะได้ได้ฟังหลายๆเรื่องคุณหลวงเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ย สมัยหนึ่งน่ะ <coughs> เราเราเราเริ่มเอาประเทศอังกฤษเข้ามาใช่ไหมคะแล้วก็ทุกคนก็ต้องใส่หมวกใช่ไหมประเทศอังกฤษเขาว่าเขาว่าคนต้องมีอารยอารยธรรมใครมีอารยธรรมก็ต้องใส่หมวกใส่รองเท้าอะไรเงี้ยก็เริ่มแล้วรัชกาลที่ห้าไปรัชกาลที่ห้าใช่ไหมคะที่เลิกทาสนี่อะไรอ่ะก็เริ่มมีฝรั่งเข้ามาในประเทศไทยแล้วเก่งนะรัชกาลที่ห้ารัชกาลเก่งนะบอกให้ เราต้องยอมรับนะว่า พระมหากษัตริย์ของเราเก่งทุกทุกคนเลยอ่ะ เป็นที่คือสมสมัยเอ่อคือไม่ว่าสมัยไหนเราเรารักกันนะ นี่ก็ ทุกคนก็ใส่หมวกอะไรไปงานก็ใส่หมวกคุณหลวงก็ใส่หมวก ไปกินงานนะกินงานเสร็จแล้วก็ คุณหลวงก็ ถึงเป็นคุณหลวงก็เบี้ยน้อยหอยน้อยอะนะ ห <laughs> รือใหญ่ก็ไม่รู้นะคุณหลวงไม่มีหอย <laughs> มีแต่พดด้วงสมัยก่อนใช้พดด้วงไง <laughs> ใช่ไหมเป็นเงินน่ะ คุณหลวงก็เอาหมี่เนี่ยห่อห่อใส่ห่อแล้วก็วางไว้บนหัวแล้วก็เอาหมวกคลุม <laughs> หมวกคลุมหมวกคลุมเสร็จแล้วก็ กลับบ้านกลับบ้านก็ไปเจอคนนู้นคนนี้ เดินลาคนนู้นคนนี้ก็ลา ลาคนอื่นก็ธรรมดาเนี่ยเออครั้งหนึ่งอ่ะ ก็ไปลาเจ้านายอ่ะ ระดับผู้ใหญ่หน่อยนะเออเจ้านายก็คำนับอ่ะ <laughs> ไอ้หมีในหัวนะที่ใส่หมวกมันก็หล่นมาหมดเลย <laughs> อีกคนหนึ่ง <laughs> ก็ไม่ได้ว่าอะไรบอกหมวกคุณหลวงไข่เป็นหมีดีใจหาย <laughs> คุณหลวงอายอาย <laughs> อุตส่าห์เอาหมีไว้ในหัวดัน ผู้ใหญ่มาให้เคารพอีก <laughs> ผู้ใหญ่ได้บอกหมวกคุณหลวงไข่เป็นหมีดีใจหาย <laughs>